ดมื้อนี้เชฟก็จากบ้านคนกับข้าว มาส่วนพี่น้องผมเฮ็ด เป็นเนื้อทอด สิเอิ้นว่าแดดเดียวก็บ่ได้นะครับเพราะว่าเราบ่ได้ตากแดด เฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งวิธีการกันครับผม มาติดตาม วัตถุดิบ และส่วนประกอบที่เราจะต้องเตรียมว่าใส่หยังแหน่เนาะครับ มาติดตามกันได้เลยครับโดยเนื้อที่เราใส่ครึ่งกิโลนะครับมื้อนี้ผมเลือกเป็นส่วน ของเนื้อ สะโพก สะโพกโบกดากว่าซั่นเพิ่นว่า สิ่งที่เราสิใส่ลงไปอันดับแรก สามเกลือครับใส่ลงไปเลย มักหน่อยมักหลายใส่ไปครับความมักความหอม ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส เกลือ ความหวานเราจะเอาจากน้ำผึ้งนะครับผม ใส่ลงไป จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วยังสินุ่มหมดที่ครับพี่น้องผม โดยเราสิใส่น้ำมันพืชลงไป ช้อนหนึ่งนี่นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วเราสินำไป เราหมักแล้วเรียบร้อยสินำไปแช่ไว้ในตู้เย็นไว้สักสิบห้านาทีนะครับผมให้มันเข้าเนื้อเข้า ได้รสได้ชาติจากนั้นเราสินำไปทอดกันนะครับผมโดยมื้อนี้เราสิบ่ตากแดด เราจะนำมาทอดเป็นแบบนี้เลย เป็นเนื้อแดดเดียวที่บ่ต้องง้อแดดครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนก็จัดไปครับพี่น้องผม มาติดตามกันตอนต่อไปครับผมหลังจากทอดเสร็จนะครับ หลังจากที่ข้างกระทะ น้ำมันร้อนแล้วเรียบร้อยนะครับมันจะใส่เกลือลงจักหน่อยนะครับพี่น้องผม จากนี้ก็นำเนื้อที่เราหมักไว้ลงทอดได้เลยนะครับพี่น้อง ลืมบอกไปว่าไฟตัวนี้เป็นไฟหลังจากที่มันแห้งแล้วเราก็ลดลงเป็นไฟ ไฟกลางเนาะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เป็นตากินตาแซ่บบ่พี่น้องผม ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าเชฟเคาะจากบ้านคนกับข้าวสิมีหยังมาฝากมาต้อนกัน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ